ขอบคุณทีมงานจากบริษัทนิกอนประเทศไทยจำกัดมหาชนแล้วก็นิตยสารอสทครับผม
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
กองทุนพัฒนาสื่อ
ปลอดภัย
ปลอดภัยและสร้างสรรค์
เฮ้ยนี่ถ่ายตอนขึ้นถ่ายตอนขึ้นนี่ โอ้มันขึ้นจากฝั่งนู้น ไม่เป็นไรครับได้อยู่
ขึ้นง่ายเลยครับ ขึ้นง่ายเลยครับ
ขึ้นง่ายเอาลบนะครับ
ซ้ายลบ
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยกล้องผมเป็นอะไรไม่รู้ชัตเตอร์
เดี๋ยวจะแขวนให้ละ
โอ้ย
โอ้ โหมันตันไป ผมเป็นอย่าง
ทำเป็นเป่าทำเป็นเป่า เด้อไม่ใช่เป่านิ่งนะ
เดินมาไหมนี่ไงครับ ช้างตัวนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้เลยครับ
สวยมากเลยอ่ะ
เป่าสูงไหมครับ
เป่าอย่างนี้ใส่ค้างดิ เป่า
มือเดียวครับ
นี่จับอย่างนี้
มือซ้ายจับครับโอเค
จับมือเดียวเป่า
โอเค
เป็นเป่าตะแคงนะ
นี่อย่างนี้
มือขวาก็ได้ครับ
ค่อยๆดิค่อยๆ
โอเคครับ
นั่งลงนี่นั่งลง
อ้าวบังหรือเปล่า
ไม่ครับ
อะไร สวยครับ ทำไมโหวตอันนี้ไม่มีเสียง น้องสงสัยนะ
โนโหวต
เอาเข้าไปหน่อยครับ อันนี้อ่านหนังสือด้วยไหม ขี่ช้างนี่บ้าไหมครับ
ต้นแหต้นแห
ตอนแท้ตอนแท้ตอนแท้
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะวิ่งว่าวกันนะครับผมท่านผู้ชมคลิปหน้าเราจะขี่ช้างวิ่งว่าวกันนะครับ
ใช่เอาเลยไหม ถือว่าบทช้างแล้วก็ช้าง
ว่าเมื่อกี้แหละครับ
เราวิ่งว่าวแล้ว
เราใช้
เดี๋ยวผมยืมก่อนดีกว่า
ให้เขา
ขอยืมก่อนนะครับ
ตั้งรับลมไหวไหม
จับพอดึงไปให้หน่อยครับ มันลมมันเข้าอยู่ครับ
ใช่
ผมไม่มีเชือกเลยครับ
มีเชือกไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ยเอาเชือกก่อน
เชือกวัว เอาเชือกช้างเลยครับ
มา
ช้างหันหน้ามาทางนี้โอเค
ให้
เอาสองอย่างเลยได้ไหมครับเป่าวัวด้วยพูดเล่นนะพูดเล่นขอไปอีกมือนึงไอ้จับว่าวได้ไหมครับมือบังหน้า ครับโอเค
ไปบ้านแล้ว
แบบเราทำในทุกอย่าง มองว่าครับ
เอาแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาใส่เชือกให้ครับผม เดี๋ยวผมแต่งเชือกให้ใหม่
ก็จะเอา เชือกฟางที่มากับอ้อยนะครับผม
ให้มันเลยจากมือหน่อย
ที่มันติดมากับอ้อยนะครับ ที่เขาผูกไว้กับอ้อยนะครับผม
ถ้าตายายบวงสรวงเจ้าที่แล้ว
โอ้ยคนขอพรมาเยอะมากครับ
เลย
ไม่เหลือไว้ให้ผมขอเลย
งานหน้าต้องเอาเชือกยาวๆเลย
อันนี้ผมมาผมว่าอย่ามาซื้อเชือกเอาดาบหน้า
เชือกฟางอ่ะ
บ้านนี้เยอะเลย
ครับ
พี่บอกผมก่อน
ผมเดินมาซื้ออันนี้ผมก็เพิ่งทำเมื่อวันก่อนนะครับ กาวไม่อยู่เอาเทปกาวแปะแปะแปะมาก่อนครับ เพราะว่ามันได้เขียนใน storyboard นะครับ
หนังสือปฏิทินไอ้เนี่ยว่าวปฏิทิน
ว่าปฏิทิน
เอาปฏิทินผม
ประมาณนี้ได้แล้ว
มีปฏิทินสททไหมครับ
ให้มันเลยมือเราไปนิดนึงมันจะได้
ไอ้นายแบบ
ไปตัดเอาในคอม
นายแบบถือกล้องนิคอนไหมครับ
หา
ขายเหมือนกันครับ
ขายเหมือนกัน เมื่อกี้คือ หนังสือ
อ่านหนังสือ
คืออยากจะบอกอยากได้ช้างตัวใหญ่ เดี๋ยวฝากแบบเปลี่ยนจากว่าวเป็น
ลมหมด
ลมไม่มี
เฮียกรรมการจะชอบบอกอยากได้ช้างใหญ่มันเป็นช้างเล็ก
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาเบนมาเบนมา
หันหน้ามาครับ
หันหน้ามาหันหน้าช้างมา
ลมหมด
จับสั้นตรงนี้ก็ได้ครับ
หมดลมแล้ว
เดี๋ยวทำพิธีขอลมก่อน
ทำที่เขาลมครับโอ้ดูสิฮะดูสิครับขอลมครับผม
นะครับผม
ขอลมครับผมขอลม เอามาแล้วมาแล้วโอ้ลมมาแล้ว
อีกมือหนึ่งมือได้ไหม
อีกมือหนึ่งปาโบด
มือหนึ่งเป่าโบด
อ้าวพ่อพาย
อีกมือหนึ่งอ่านหนังสือครับ
พ่อพาย
ปาโบดจับข้างล่างเอา
สงสาร
หันหน้ามาอีกนิดนึง
ลูกหันหน้ามาทางนี้
หันหน้าช้างด้วยลูกนิดนึง เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้เสียงกล้อง
ว้าวต้นคนเดียว
หมดนะครับ
นั่นแหละมองน้องมองยอดไม้ไว้
เออเออเอาโอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ปาดบ้าสุดปลายปาดเลยครับตอนนี้
ได้นะถ้าเป็นเอ็นนะ
ครับแค่นี้เอง ระวังว่าวดึงน้องขึ้นไปด้วยนะครับ
น้องเป็นผู้ชายน้องต้องรู้เรื่องว่าวไว้
โอ้โห
จริงฮะ หัวเราะแล้วจริงฮะ ผมโตจนป่านนี้ก็ยังช่วยตัวเองอยู่เลยวันนี้ ผมเสียดายช็อตเมื่อกี้ผมพูดอะไรออกไป มาแล้ว
ให้น้องคลองนี่คลองจะมีข้างถือร่มเออถือว่าว
ลูกหันหน้ามาทางนี้หน่อยลูก
9:30
โอ้ย
จะได้หลาย
โอ้ย
ไปไวมาก
โอ้ย
หันมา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 
เอาช้างหันมาด้วยลูก
หันมาหันมาหันมา
แต่ฟ้ามันสวยนะฟ้าสวย
หันมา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 ไปมา
เราก็ต้องโฆษณา
เอาเทควัน
กว่าจะเสร็จแต่ละอย่างใช้เวลานะครับผม กว่าได้แต่ละภาพนี้ต้องแบบ
อ้าว
นะครับ
ลืมใส่เมม
อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง
พูดเล่นนะ
อีกมือหนึ่ง
แล้วใคร
ครับ
ใครเอาว่าวจุฬามาเมื่อวาน
เมื่อวานเห็นอยู่ครับ อยู่ไอ้ที่เขาใส่ซ้อมโปโลช้าง จะมีน้องคนหนึ่งถือว่าวใหญ่
ในว่าจุฬา
ๆ ผมว่าจะยืมอยู่ครับซื้อซะเนาะ
พี่เจี๊ยบไปยืนถ่ายเหมือนถ่ายรูปให้หน่อยจะเอาภาพเบื้องหลังการทำงาน
ถือนี่โฆษณาเลยอาคุณอ่ะ
ไปยิงไปยิงไปยืนตรงนั้นแล้วถ่ายรูปจะให้รู้ว่าหัวหน้าทำงาน ให้หัวหน้าทำงานหัวหน้าถ่ายรูปหน่อยเบื้องหลัง
ช่างภาพจิกเท้าด้วยครับ สวยครับห้อยเท้าด้วยครับ
ภาพไม่ต้องยกพวงนะคะ โอเค รู้ว่าจะยกมาแล้ว
แต่คิวกินแล้วค่ะ
โอเคได้แล้ว หัวหน้าประจำกับช้างละ พี่ขาพี่ขาสปอนเซอร์หนู
อ้าวไม่มีใครถ่ายช้างแล้วเดี๋ยว ช้างก่อน นั่งต่อบนนะครับนี่ยังไงครับตอนสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะลงจากช้างแล้วเหรอพอลงจากช้างพี่ขับ
อ่านหนังสือ
ได้
แล้วหันหน้าผมมา
อย่างนี้นะ
ใช่
อ่านหนังสืออ่านเอาว่าวลง
เพราะเผื่อกรรมการบางคนชอบช้างตัวใหญ่บอกมึงมีช้างตัวเล็กเหลือไอ้ตาย
เอาวนลงมาด้วยกัน มาเติมมาข้างหน้าอีกก็ได้ครับ
เมื่อเราทำแล้วเราต้องขายของ ขายกันเห็น เผื่อกรรมการบางคนอยากได้ช้างตัวใหญ่
ถ้ามีงาน ถ่ายโฆษณาก็อย่าลืมติดต่อ Ole นะครับ
งานแข่งงานอะไรได้หมด
ได้หมดเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอแล้วค่ะ
ขอบคุณนะพี่ Ole ขอบคุณค่ะ แล้วให้ดาวน์โหลดอย่างที่ก็สามารถดาวน์โหลดได้ ออนไลน์แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะพยายามยัดรูปช้างตรงนี้ ใส่เข้าไปในภาพแล้วเราจะใส่ข้างหลัง เนี่ย เครดิตขอบคุณแล้วเราก็จะ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะ ที่บ้าน
ตอนนี้ขายนิคอนแล้วค่ะ
อันนี้คอนนิคอน
ให้กล้องตัวหนึ่งครับ
เอาวันหลังทำมาเลยแบบคล้องคอช้างได้อ่ะ อันนี้คอนนิคอน
ผมไม่เคยถ่ายภาพกับช้าง
กลัวช้างดีด
อะไรวะ โอ้ยกูอ่ะเดี๋ยว ต้องขอนิคอนหน่อย5 4 3 2
ได้ช้างโน้ตเลยครับ
เก่งแน่จริงจะรอดท้องช้าง
ตัวใหญ่ครับผม
พี่ทาโร่กระโดด
บริษัทนิคอน นิคอนประเทศไทยจำกัด
เบาครับ
พี่ทาโร่อยู่นะเป็นนายแบบเท่ๆหน่อยมา เดี๋ยวถ่ายให้โชว์นิคอน5 4 3 2
โอ้ย
จะได้ไปอวดนิคอน
ตรงนี้นะ น้องก็
โกโก้โกโก้
น้อง
โกโก้
พักเหนื่อยพักเหนื่อย พักเหนื่อย แม่ แม่ มานั่งทอดอารมณ์กับคุณพ่อหน่อย เราเลี้ยงช้างแบบมีความสุขทั้งครอบครัว ลูกด้วยลูกด้วย
ลุกด้วยเป้มา
แบบนั่งเป่าเหมือนเราพักร้อนเราเงี้ยพาลูกมาเที่ยวเนี่ย
เอาแบบ
อะไรมา
เอาช้างนอนแล้วก็ครอบครัวมาพักผ่อนกับช้างแล้วก็เป่าโหวตพ่อเป่าโหวตให้ฟัง
ครับผมเล่นแล้วครับผม
ลูกอ่านหนังสือคนหนึ่งลูกอีกคนเป่าโหวตลูก
เล่นมาแล้วครับผม
ให้ช้างนอนตรงนี้
เล่นเป่า
แล้วครอบครัวมาเลี้ยงช้างแล้วก็เป่าโหวต ช้างนอนแล้วทุกคนนอนพิงช้างไปเนี่ยแล้วก็พ่อก็เป่าโหวต
แล้วก็ลูกอ่านหนังสือตามเดิมน้องผู้หญิง
พักผ่อนตากแดดนี่เหรอเดี๋ยวต้องผิงไฟ กองไฟนี่
เข้าไปในร่มไงเข้าไปในร่มไง
อยากที่จริงอยากถ่ายแสงเย็นกองไฟ
ครอบครัวในมิตรคุยในตะกร้าปิกนิก
กล้าไปไหน
คุณตาไปแล้ว
เฮ้ยพี่เจี๊ยบ
มีกระเป๋าปิกนิกครับ
มีนี่ไงนี่ไงส่งมาแล้ว
เออได้ครับบันไดครับ
เอา เออ นั่นแหละ มานอนก็ได้ก็นั่งยืนอย่างนั้นก็ได้เอา
ลองมองหน้ากันคุยกันก็ได้แม่ลูกประมาณนี้ก็เป่า
อ๋อพี่เจี๊ยบ
ตักก่อนย้อนได้ไหมครับ
หนังสือของหมอช้าง แล้วก็จะรวมเรื่องนี้เอาไว้ ที่เขาไปตาม
เอาหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โหวตอุ้ยผมชอบเพลงนี้ครับเต่งแต่งเลยผม
อันนี้เป็นหมอลำซิ่งนะครับ
ยาวยาว
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเรานะครับ Ole FC Thailand ครับผมโคชศาสตร์ชาวกวยนะครับผมขอบคุณทีมงานจากบริษัทนิกอน ประเทศไทยจำกัดมหาชน แล้วก็นิตยสารอสทครับผม
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
กองทุนพัฒนาสื่อ
ปลอดภัย
ปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
เย้